ด้วยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เรามาเล่นเกมเบสบอลกันนะ เกมจะเริ่มแล้ว ในเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่ สามสองหนึ่งเริ่มเลย ติ๊งติ๊ง ไฟเราเป็นสีฟ้านะครับ ก่อนอื่นเราจะต้อง ครับเราจะต้องซื้อบล็อกแล้วก็ซื้อขวานมาก่อน ว้าวเราสามารถซื้อแคนนอนได้ ซื้อมาเลย โอ้เรา โอเคเราจะต้องซื้อบล็อกแล้วก็ซื้อขวาน เก็บตังค์ ซื้อขวาน นี่ไงไฟบอล แต่ลูกกระสุนสามมันได้หรือเปล่า ไฟบอกมาสามสิบห้า โอเค เพื่อน ใช้ปืนใหญ่ได้เลย ทำการต่อบล็อก นะครับ โอเค ต่อไปยาว ยาว โอเค เรามาถึงตรงนี้กันแล้วนะครับ เก็บเพชรได้มาห้าเม็ดเลยเนี่ย โอเคงั้นก็กลับ ถ้าต่อเป็นแบบนี้มันจะเดินง่ายกว่านะครับแนะนำให้ต่อแบบนี้มากกว่า ก็ทำ ปูบล็อก ปูบล็อกตรงนี้ด้วยจะได้เดินสะดวก เอาเพชรมาอัปเกรด ก่อน เอาเพชรมาอัปเกรดเจเนเรต เราซื้อ ปืนใหญ่ไปติดตามตรงอื่นด้วย กระบอกหนึ่ง กระบอกหนึ่งไปติดไว้ตรงนั้นดีกว่า อ้าตก โอเค แล้วเพื่อนอีกคนนึงหายไปไหนเนี่ย รวมเราก็ หนึ่งสองสาม เอ๊ะแล้วว่าแต่ไอ้คนนึงมันหายไปไหนวะ เดี๋ยวเราต้องไปวางปืนใหญ่ก่อน วางปืนใหญ่ตรงนี้ ใกล้ๆกับตรงนี้เลยเผื่อมันจะต่อบล็อกมาไง ให้ยิงปืนใหญ่ใส่ วางเอาไว้ นี้ เทียน เอ็น ที เดี๋ยวเก็บไปก่อน เราจะทำการไปบวกแนวหน้ากัน โอเค โอเค ก็แต่ละคลาสนะคะมันจะมีอุปกรณ์พิเศษกันด้วย อย่างเช่น คลาสนี้นะครับจะสามารถ อันนี้คือปืนใหญ่นะครับ เป็นอาวุธพิเศษ โอเค ส่วนอันเนี้ยมาใหม่นะครับ อันนี้มาใหม่จะติดถูกติดถูก โอเค ก็สองอันนี้ก็จะมาใหม่ครับ เราไปบวกกันก่อนไป ไปบวกก่อน บวกก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ โจมตี ย่า อื้อ กระโดด กระโดด Minecraft พี วี พี อย่างเก่งเลยนี่หว่า เราต้องไปเอา Emerald ให้ได้ นะโอ้ยบล็อกไข่วันนี้ อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอย โอ๊ย